สวัสดีครับ วันนี้จะมานำเสนอวิธีการให้ขนาดนะครับการออก drafting เนี่ยเราต้องการให้ขนาดนะครับเป็น องศานะครับประมาณนี้ นะครับอันนี้จะมีทริคมาสอนนะครับ อันนี้ก็ต้องการกี่องศานะครับ สมมติว่ามุมนี้60 องศานะครับ เราต้องการให้ขนาดแบบนี้นะครับ โอเค เริ่มแรกเลยนะครับ การให้ขนาดของเราเนี่ยนะครับ ในส่วนของ detailing นะครับ dimension นะครับ เวลาเราให้ขนาดเนี่ย เราก็มาเลือกเส้นเนาะนะครับfirst geometry นะครับ หรือว่า second ด้วยนะครับผมแต่ในส่วนนี้นะครับ การให้ dimension เนี่ยจะเป็นการให้ dimension ธรรมดานะครับ หรือว่า เชิงเส้นนะครับประมาณนี้นะครับระยะพวกความยาวความสูงอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ว่าเราไม่ต้องการ เราต้องการองศานะครับ ให้เรามาเลือกใช้คำสั่ง Manual Axis ตัวนี้นะครับ คลิกเข้าไปนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้มาเลือกแบบ Pattern circle นะครับ ลักษณะงานที่มีการร่วมศูนย์กันนะครับ Pattern circle center นะครับ ให้เราติ๊กถูกไว้นะครับ center มาเลือกจุดนี้นะครับนี้ยกตัวอย่างเลือกที่จุดนี้ นะครับ ศูนย์กลางวงใหญ่สุดนะครับ โอเค ส่วนต่อมานะครับ first circle นะครับ จะมาเลือกวงเล็กตรงนี้นะครับ เส้นวงกลมนะครับ วงเล็กตรงนี้เพื่อที่จะบอกขนาดนะครับ อันนี้เราจะได้เส้น guideline แล้วนะครับ เสร็จแล้วเราติ๊กถูก กากบาทปิดไปนะครับ ย้อนกลับมานะครับ ใช้คำสั่ง dimension เหมือนเดิมนะครับ เลือกเส้นนะครับ first geometry นะครับ เลือกเส้น second นะครับ ส่วนนี้เนี่ยเราจะไม่เลือกเป็น center แล้วนะครับ เราจะมาเลือกเส้นนี้แทน เส้นตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะบอกองศาปึ๊บ ประมาณนี้นะครับ เท่านี้เราก็จะได้การให้ dimension พวกองศาแล้วนะครับผม โอเค ยังไงลองนำไปปรับใช้ดูนะครับ สวัสดีครับ